จากคลิปที่แล้วครับเราได้เรียนรู้ในเรื่องของแก๊สอุดมคติ ซึ่งมีสมการว่า PV เท่ากับ nRT ไป ถ้าสังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าเราย้าย n กับ t ซึ่งคูณอยู่ที่ฝั่งขวา ลงไปหารที่ฝั่งซ้าย เราจะพบว่าผลคูณของฝั่งซ้ายทั้งหมดมันจะเท่ากับค่าคงที่ตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือค่าคงที่ของแก๊ส เราจึงสามารถนำสมการนี้เนี่ยไปใช้ได้อีกรูปแบบหนึ่ง นั่นก็คือ P1 V1 ส่วน N1 T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน N2 T2 โดยที่ตัวแปรที่ห้อยด้วยเลข 1 หมายถึงตัวแปรที่อยู่ในสถานการณ์ที่ 1 หรือสภาวะที่ 1 ส่วนตัวแปรที่ห้อยด้วยเลข 2 คือตัวแปรของแก๊สที่อยู่ในสภาวะที่ 2 ก๊าซจำนวนหนึ่งมีปริมาตร 8 ลิตรที่อุณหภูมิ 300 เคลวิน และความดัน 1.2 atm เมื่อเปลี่ยนเงื่อนไขให้มีอุณหภูมิ 400 เคลวิน และความดัน 1.6 atm ก๊าซนี้จะมีปริมาตรใหม่เท่าไหร่ โอเคครับ เราก็มาตั้งสูตรกันเลย P1 V1 ส่วน N1 T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน N2 T2 คราวนี้โจทย์ให้เรามาบ้าง ก๊าซจำนวนหนึ่งมีปริมาตร 8 ลิตร อันนี้เป็น V1 ที่อุณหภูมิ 300 เคลวิน T1 และความดัน 1.2 atm อันนี้ P1 เมื่อเปลี่ยนเงื่อนไขให้มีอุณหภูมิ 400 เคลวิน ก็คือเป็นสภาวะที่2นะสภาวะที่ 2 ก็จะเป็นห้อยด้วยเลข2นะโอเคอันนี้ก็จะเป็น T2 นั่นเอง ส่วนนี้เป็น P2 ก็ถามว่า V2 เท่ากับเท่าไหร่ เนื่องจากข้อนี้เนาะคือ เราจะเห็นได้ว่าไม่มีการ เปลี่ยนแปลงจำนวนโมลนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง จำนวนอนุภาคที่อยู่ในระบบนะครับ เราก็เลยสามารถตัดตัวแปร n ออกไปได้ เพราะว่ามันเท่ากันทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ คือมันเท่ากันทั้งสภาวะแรกและสภาวะที่2นะครับ สถานการณ์แรกสถานการณ์ที่2ฉะนั้นเนี่ยสูตรเราก็จะเหลือแค่ P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 ซึ่งเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมนะฮะ หมายถึงค่อนข้างเจอได้บ่อย โอเค แล้วก็ไม่รอช้าฮะเขาให้หา V2 ใช่ไหม แล้วก็แทนค่าลงไปเลย 1.2 atm นะครับ V1 คือ 8 ลิตร T1 คือ 300 อันนี้ต้องระวังนะครับ ต้องใช้หน่วยของอุณหภูมิเนี่ยเป็นเคลวินเท่านั้นนะครับ P2 คือ 1.6 atm นะครับ แล้วก็ T2 คือ 400 V2 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ย้าย 400 ขึ้นไปคูณ 1.6 ลงมาหารก็จะเป็น 1.2 คูณ 8 คูณ 400 หาร 1.6 คูณ 300 เท่ากับ V2 นะครับ เสร็จสรรพออกมาคำนวณได้ V2 เท่ากับ 8 ลิตรนะครับ มาต่อกันกับข้อที่ 2 นะครับ ก๊าซจำนวน 1 โมล อยู่ในภาชนะปริมาตร 10 ลิตร ความดัน 2 atm ที่อุณหภูมิ 300 เคลวิน ถ้าขยายภาชนะเป็น 20 ลิตร โดยที่อุณหภูมิคงที่ ความดันใหม่จะเป็นเท่าไหร่ เท่าที่เราอ่านดูเนี่ย เราจะพบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องของโมลเนาะจำนวนโมลจำนวนอนุภาคไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการเพิ่มขึ้น ไม่มีการลดลงนะครับ ไม่มีการเข้ามาหรือไม่มีการออกไป ดังนั้นเนี่ยพอเรามาตั้งสมการดูนะครับ P1 V1 ส่วน N1 T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน N2 T2 เราจะพบว่า N เนี่ยมันสามารถตัดกันได้นะครับ เพราะว่ามันเท่ากันทำให้สมการเราเนี่ยลดรูปเหลือเพียง P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 ซึ่งเป็นรูปที่เจอค่อนข้างบ่อยนะครับจริงๆเนี่ยข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าอุณหภูมิคงที่ด้วยใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเราสามารถลดรูปสมการลงได้มากกว่านี้อีกนะครับก็คืออุณหภูมิเท่ากันนะครับก็จะกลายเป็น P1 V1 เท่ากับ P2 V2 คุ้นหรือเปล่ากฎของใครนะครับไม่บอกนะครับไปหาดูเอา โอเค P1 V1 นะครับ P1 คือ2 ATM V1 คือ10 ลิตร P2 เราไม่รู้นะครับส่วน V2 เนี่ยคือ20 ลิตรนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ2 V1 คือ10เท่ากับ P2 ซึ่งเราไม่รู้นะแล้วก็ เขียน P2 ลงไปเฉยๆ V2 คือ20 ลิตรดังนั้นเนี่ยเราจะคำนวณค่าออกมานะครับ อันนี้ก็เอาลงมาหารเนาะ เราจะได้ P2 เท่ากับ1 ATM นั่นเอง แจ๋ว ข้อต่อมาครับก๊าซออกซิเจนจำนวน 0.5 โมลถูกเก็บไว้ในถังขนาด 2 ลิตรที่อุณหภูมิ 250 เคลวินต่อมาปล่อยให้ก๊าซไหลออกจนเหลือเพียง 0.3 โมลที่อุณหภูมิลดลงเหลือ 200 เคลวินหากปริมาตรถูกขยายเป็น 3 ลิตรจงหาความดันใหม่ของก๊าซถ้าความดันเดิมคือ 1 ATM โอเคครับข้อนี้เนี่ยเราก็ตั้งสูตรของเราโดยปกติเลย P1 V1 ส่วน N1 T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน N2 T2 N1 ของเราคือ 0.5 โมลนะครับ ถูกเก็บไว้ในถังขนาด V1 อุณหภูมิ T1 หน่วยของอุณหภูมิต้องเป็นเคลวินนะครับต้องเป็นเคลวินเท่านั้น นะครับจะเป็นเซลเซียสไม่ได้ต่อมาปล่อยให้ก๊าซไหลออกจนเหลือเพียงแสดงว่าเป็น N2 นะครับสถานการณ์ที่2และอุณหภูมิลดลงเหลือ200 เคลวินเป็น T2 ปริมาตรถูกขยายเป็น ถูกเพิ่มเป็นนะครับเป็น V2 ความดันใหม่ของก๊าซเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าความดันเดิมก็คือ P1 คือ1 ATM แล้วก็แทนค่าลงไปเลยครับ1คูณอยู่กับ V1 คือ 2 ส่วน N1 คือ 0.5 T1 คือ 250 เท่ากับ P2 ไม่รู้นะครับเพราะเรากำลังหา P2 อยู่เนาะ V2 คือ 3 N2 คือ 0.3 T2 คือ 200 ย้ายมาเขียนใหม่ก่อนนะครับ P2 3 200 1 2 0.5 แล้วก็ 250 แล้วก็ย้ายตัวที่หารอยู่เอาไปคูณนะครับ1คูณ2 0.3 คูณ 100 หาร 0.5 คูณ 250 ส่วนที่คูณอยู่ข้างบนนะครับ ก็เอาลงมาหารนะครับ ข้างบนตรงนี้เอาลงมาหารนะครับ ก็จะเป็น 3 นะครับ P2 คำนวณออกมา P2 ของเราก็จะเท่ากับ 0.16 ATM นะครับ